ต้องรอ 3 ปีกว่าจะได้เกษตรทางรอดในแนวทางของ Rai5Dao นะครับ ในช่วง 2 ปีแรกเนี่ยเราเหนื่อยและทุ่มเทกับการปลูกต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์มากๆครับ ก็ดูได้ในวิดีโอที่ผ่านมาเป็นไม้ใหญ่ แล้วก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นการแปรรูป ไม้เล็กๆ แล้วก็ต้นไม้บางชนิดของเราที่เราปลูกที่ไร่5ดาว รวมทั้งมีแผนลับในอนาคตมาเล่าสู่กันฟังด้วยครับเผื่อเกษตรกรท่านใดคิดเป็นแนวทางหรือนำไปเป็นตัวอย่างในการปรับปรุงสินค้าได้ นี่คือสินค้าที่เราผลิตได้ครับ มีหลากหลายคงไม่ได้กล่าวถึงสเปรย์ไล่ยุงมากนะครับ เพราะว่า ได้พูดถึงหลายครั้งแล้วในเรื่องของสเปรย์ตะไคร้หอม แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่หลายท่านไม่ทราบว่าเราไม่ได้ขายเฉพาะในส่วนของผลิตภัณฑ์จากตะไคร้หอมนะครับ ยังมี กล้วยน้ำว้าแปรรูป กล้วยหอมแปรรูป และอื่นๆอีกหลายอย่างครับ นี่แค่บางส่วนที่นำมาให้ชม อย่างไรก็ตามครับ ลองดูกันครับว่าเคล็ดลับที่เรามีอยู่มีอะไรบ้าง
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไร่5ดาวนะครับ นี่ครับผมพระเอกตัวใหม่นะครับ ก็คือยานวดสมุนไพรไร่5ดาวครับ เพียงแค่มียานวดและก็ผ้าก๊อซอาการเจ็บมือเจ็บหลังนิ้วล็อกก็จะหายไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ
เมื่อกี้เป็นเสียงสดนะครับ เบื้องหลังของน้ำมันนวดหรือตัวยาหม่อง แล้วก็สินค้าหลาย ๆ อย่างคือการตามหา สมุนไพรครับ นี่คือต้นกระดูกไก่ขาวก็จะได้พบตัวจริงที่เป็นยาจาก เกษตรกรที่เก็บรักษาไว้ค่อนข้างยากเลยครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งที่มีอยู่เยอะ ในพื้นที่ของอีสาน และก็คิดว่าคงหลาย ๆ แห่งนะครับ ก็คือต้นเอ็นอ่อน เราก็ได้ใช้ ทั้งส่วนของใบ และก็เถาเอ็นอ่อน มาเป็นตัวผสมในน้ำมันนวด ซึ่งทำให้เพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยครับ นี่คือเป็นเคล็ดลับครับ ทั้งกระดูกไก่ขาว ต้นเอ็นอ่อน แล้วก็ในส่วนของตัวยาหม่องก็ยังค้น ปกติคนไม่ค่อยใช้นะครับ ก็คือมันค่อนข้างหายากมีได้น้อย คือตัว เสลดพังพรตัวผู้เนี่ยครับ เราก็มีการนำมาเรียกว่าอะไรฮะเพาะปลูกขยายพันธุ์แล้วก็ชั่งปริมาณให้เหมาะสมนะครับ อีกทั้งยังมีไพลวิธีการสกัดคิดคำนวณปริมาณ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าไพลเป็นตัวที่ช่วยให้ คลายปวดแล้วก็คลายเคล็ดได้อย่างดี กว่าจะสกัดคิดค้นตัวยาตามหาสินค้าได้มาหลากหลายเลยนะครับ นี่เป็นต้นทุนต้นทางสินค้าที่เราผลิตครับก็คือ ตัววัตถุดิบและพระเอกของไร่5ดาวก็คือ ต้นตะไคร้หอมย้ำนะครับว่าเป็นตะไคร้หอมแท้ๆที่ต้นสีชมพูม่วงอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ตะไคร้กินที่เราเรียกว่าเลมอนกราสนะครับ ที่เห็นนี่คือซิโตรเนลล่าผมเคยแจ้งในหลายวิดีโอแล้ว ไม่ใช่ตะไคร้กินตามบ้านนะครับ เป็นตะไคร้ที่ปลูกที่ไร่5ดาว เรานำผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะตะไคร้หอมนะครับ มาสกัดด้วยเครื่อง กลั่นน้ำมันหอมระเหยนะครับที่เรียกว่า distillation ที่ไร่5ดาวเราผลิตเองนะครับไม่ได้ส่งไปสกัดที่อื่นก็คือทำที่ไร่5ดาวเลยครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นตั้งแต่การปลูกครับแล้วก็การ สกัด การกลั่นมีเบื้องหลังอีกหลายๆอย่างที่ผมไม่ค่อยได้นำมาเล่าให้ฟังก็คือการคิดค้นสูตรผสมนะครับไม่ได้เรื่องง่ายนะครับกว่าจะได้ ตัวเรียกว่าตัวยาหรือส่วนผสมที่ทำให้มีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ลงตัวล้มเหลวอยู่หลายๆครั้งเลยครับกว่าจะได้มาเหนื่อยทั้งปีเลยฮะปีนี้ก็คือต้องคิดค้นสูตรทุกๆสูตรนะครับอย่างตัวอย่างที่เห็นนี่คือสูตรของตัวสเปรย์ไล่ยุงกว่าจะได้สูตรที่ใช้งานได้บางครั้งก็ต้องบอกเลยครับว่า บางอย่างก็ต้องเป็นความลับหน่อยนึงเนื่องจากว่า ค้นคว้ามาค่อนข้างยากครับแล้วก็ได้สูตรที่เราคิดว่าลงตัวปลอดภัยใช้เองแล้วก็มีความปลอดภัยโดยเฉพาะตัวน้ำมันนวดนะครับผมได้ใช้กับคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงเป็นเวลาถึง2ปีแล้วนะครับคือใช้กับคนที่รักได้เลยครับผมผลิตออกมาเพื่อความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือผลิตเพื่อคนที่เรารักนั่นแหละใช้เองด้วยแล้วก็ สินค้าทั้งหมดนะครับที่เราผลิตเนี่ย นอกจากหาต้นทางที่ เรียกว่าอะไรฮะสมุนไพรตัวยาสำคัญเราก็ยัง เลือกวิธีการสกัด นำส่วนผสมที่เหมาะสมมีการจดสูตรเก็บสูตรไว้อย่างดี ก็ขอเรียนเชิญนะครับอุดหนุนเป็นกำลังใจให้ทางไร่5ดาวได้นะครับทุกๆตัวยาทุกๆสินค้าทดสอบมาอย่างดีและต่อไปครับเป็นสินค้าที่เป็นอาหารที่ไม่ได้มีจำหน่ายบ่อยๆนะครับก็คือเป็นแค่ช่วงฤดูกาลอย่างมะม่วงกวนผมมีหลายสูตรนะครับทั้งสูตร1สูตร2ก็คงจะมีสูตรที่3ในอนาคต ตรงการผลิตนะครับดูสังเกตว่าเป็นการผลิตอย่างสะอาดป้องกันแมลง เรียกได้ว่าเราแก้ไขจุดบกพร่องที่ชาวบ้านมักผลิตมะม่วงกวนโดยการนำไปปูบนแผ่นพลาสติกหรือ เรียกว่าอะไรมีแมลงรบกวนก็แก้ไขจุดบกพร่องทั้งหมดดังนั้นครับคงไม่ได้ราคาถูกเหมือนที่ผมเคยบอกครับว่าไร่5ดาวเนี่ยถ้าสินค้าราคาสูงเพราะว่าเราผลิตอย่างตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดสินค้าทุกอย่างจึงต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับมะม่วงกวนเนี่ย ยังพอที่จะเก็บได้นานของเราเองเคยทดลองเก็บนะครับที่เห็นเมื่อสักครู่ผมโชว์ตอนต้นวิดีโอเนี่ยเก็บไว้หลายเดือนมากๆครับคุณแม่เองท่านก่อนท่านป่วยท่านก็บอกว่าเก็บไว้6เดือน7เดือนได้เลยแต่อย่างไรก็ตามครับก็ควรจะทานให้หมดภายในเวลาอันรวดเร็วนะครับ นี่คือสินค้าตัวที่3ครับและต่อไปเป็นตัวที่4ที่ผมเพิ่งเริ่มผลิตได้ไม่นานแล้วก็ได้จำหน่ายให้ได้ลองชิมแต่ตัวนี้นะครับข้อเสียคือส่งไกลไม่ได้ครับเพราะว่าสินค้ามีอายุจำกัดจริงๆก็คือกล้วยกวนมีทั้งสูตร1และก็สูตร2เป็นกล้วยกวนสูตรนุ่มนะครับอุ่นได้ ใส่ไปในถาดที่เราพร้อมจะอุ่นต่างจากกล้วยกวนทั่วๆไปนะครับที่สีดำๆแล้วก็ห่อพลาสติกของเราเนี่ยจะอยู่ในถาดที่เป็นอลูมิเนียมปลอดภัยอุ่นได้ ในยุคที่เป็นโควิดไม่ต้องกังวลเลยครับแต่มีข้อเสียคือเก็บได้ไม่นานต้องรีบนำเข้าตู้เย็นส่งได้ประมาณ3วัน5วันผมไม่อยากให้ส่งเกิน7วันนะครับอันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบนี่คือสินค้าใหม่ที่เราผลิตแล้วก็มีการแพ็คส่งลูกค้าต้องขอบพระคุณนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการออเดอร์มายอดขายก็น่าชื่นใจครับกล้วยกวนปีนี้ต้องขอบพระคุณทางลูกค้าทุกๆท่านเป็นอย่างสูงแล้วก็เราจะเพิ่มปริมาณในปีต่อๆไปที่ไร่5ดาว ต่อไปครับเป็นสินค้าที่ยัง จะเรียกว่าความลับก็ไม่ใช่ครับเป็นสินค้าที่ยังอยู่ในแผนก็คือตัวสับปะรดเราเริ่มมีการปลูกสับปะรดนะครับแล้วก็ได้ทดลอง ทำสับปะรดกวนสับปะรดอินทรีย์นะครับย้ำว่าไม่ได้มียาฆ่าหญ้าไม่ได้มีสารเคมีก็คืออินทรีย์โดยเฉพาะครับน้ำสับปะรดเนี่ยอร่อยมากๆนะครับแต่ผมคงไม่ได้ขายจะขายเฉพาะในส่วนของสับปะรดกวนต้องรอปีหน้านะครับตอนนี้สับปะรดกำลังเร่งปลูกอยู่เป็นย้ำว่าเป็นอินทรีย์ครับปลอดภัยมากๆไม่มียาฆ่าหญ้าแน่นอนที่ไร่5ดาวนี่คือจุดเด่นครับขออภัยและนี่คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนก็คือคุกกี้เป็นคุกกี้มัน5นาที ซึ่งไร่5ดาวเราปลูกไว้พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เรามีต้นทุนสินค้าที่ไม่เหมือนใครที่เห็นเนี่ยไม่ใช่มันม่วงมันญี่ปุ่นที่เราเข้าใจกันนะครับเป็นมันม่วงชาวบ้านหรือที่เรียกว่ามันเลือดนกนะฮะมันมือเสือซึ่งเป็นมันที่ปลอดภัยมากครับไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงไม่ต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์โทษทีครับปุ๋ยเคมีเลย เราจะมีมันพวกนี้ครับมาทำเป็นคุกกี้แล้วก็จะจำหน่ายในอนาคตอันไม่ไกลนักนะครับนี่กำลังเป็นแผนต้องบอกว่าแผนลับก็ได้ครับจริงๆก็คือ บอกแล้วนะฮะก็คงเปิดเผยเลยคงได้ไอเดียนะครับว่าแต่ละครั้ง ที่เราผลิตสินค้าขึ้นมาเนี่ยต้องทำสูตรอย่างดีครับจดทั้งน้ำหนักปริมาณส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ขนมแล้วก็อย่างคุกกี้เนี่ยต้องดูทั้งว่าไฟ บนล่างอุณหภูมิเท่าไหร่นานแค่ไหนทั้งหมดทั้งปวงเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็เก็บข้อมูลทั้งสิ้นการแปรรูปเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเกษตรกรถ้าไม่อยากจะ ผลิตสินค้าออกมาแล้วต้องขายทันทีก็ควรจะแปรรูป นี่เป็นชุดทดลองนะครับเป็น มันม่วงที่ยังไม่ลงตัวมันม่วงชาวบ้านนะครับมันเลือดนกที่ผมกำลังเพาะปลูกผลิตอยู่แล้วก็วางแผนแปรรูปอยู่นี่คือชุดแรกๆนะครับต้องรออีกสัก7 เดือนถึง8 เดือนคงจะได้ลงตัวก็คงเป็นไอเดียนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่ ปลูกต้นไม้คงไม่คิดที่จะขายแค่ต้นไม้สดหรือผลไม้ซึ่งเก็บได้ไม่นาน หลายคนก็ขายของสดได้ แต่เราต้องไปพึ่งพาตลาดหรือพ่อค้าคนกลาง การแปรรูปได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเลือกความแตกต่างสร้างจุดเด่นได้ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าไอเดียพวกนี้จะทำให้แต่ละท่านได้แนวคิดนำไปต่อยอดแปรรูปไร่5ดาวนะครับ อะไรก็ตามที่แปรรูปไม่ได้หรือกินไม่ได้ในผมจะทำงานค่อนข้างยากครับ จึงจะต้องเลือกต้นไม้ที่สามารถแปรรูปได้เป็นอันดับแรกๆเลย นี่คือสินค้าทั้งหมดที่ได้ในช่วงนี้นะครับ ในรอบ 3 ปี ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจที่อุดหนุนในปีแรกก็คือปีนี้นะครับ เราเพิ่งขายสินค้าเป็นปีแรกแค่นั้นเอง เพราะว่า 2 ปีเราเริ่มต้นในการเพาะปลูก และปีที่ 3 ปีนี้ที่กำลังสิ้นปีนี้ครับ ผมเพิ่งได้ เริ่มจำหน่าย แล้วก็ได้รับแรงใจจากทั้งลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านเป็นอย่างดี นำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งหลายๆอย่างนะครับ ราคาที่เห็นอยู่เนี่ยมีการปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าบางอย่าง ต้องเลิกขายหมดเลยเพราะว่าอยู่ไม่ได้นะครับ อย่างยาหม่องเนี่ยผมคงหยุดขายก่อนเพราะว่าตั้งราคาไว้ถูกทำขวดซะใหญ่นะ แล้วก็หลายๆอย่าง เพราะว่าเราใช้แรงงานคนแล้วก็ทำอย่างดีครับ ถ้าขายถูกเกินไปเนี่ยก็อยู่ไม่ได้ครับ อันนี้อยากจะให้เกษตรกรต้องระวังครับ อย่าขายถูกเกินไป เพราะว่า เรามีต้นทุนยิ่งเฉพาะเรื่องของ เวลาแล้วก็แรงงาน หลายคนลืมค่าแรงตัวเองครับ จะได้อยู่ได้ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ปลอดภัยที่สุดทั้งต่อตัวเองและผู้บริโภค ตั้งราคาให้เหมาะสมเราก็จะอยู่ได้นะครับ นี่คือไอเดียเล็กๆจากไร่5ดาว 3 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณมากๆครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล @Rai5Dao อย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่าแอดสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทางไลน์แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่5ดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่5ดาว